มาจ้าพี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กีมาแจ้งเรดาร์ตรวจฝนของอีสานตอนบนมื้อนี้วันที่1ตุลาคม2564ช่วงเช้านี้ฝนอยู่ไสแน่บอกเลยว่าฝนเริ่มหนักและก็แรงขึ้นนะจ้าตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนแรงขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองโซ่พิสัยพรเจริญศรีวิไลบุงคาเซกาบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬอำเภอสังคมท่าบ่อสะไคร้เมืองโพนพิสัยเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายอำเภอนายูงหนองหานบ้านดุงทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีอำเภอท่าลี่ภูเรือเชียงคานปากชมจังหวัดเลยอำเภอบ้านม่วงคำตากล้าเจริญศิลป์วานรนิวาสอากาศอำนวยอากาศอำนวยนี่เพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าฝนตกแห้งหลายกะระมัดระวังจ้าสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนาทมจังหวัดนครพนมวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์จ้าจังได้ก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยมาแจ้งข่าวกันได้ถ้าอยากฟังภาษาอีสานล้วนก็ฝากติดตามช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานนะจ๊ะเพราะว่าช่อง Tida Channel นี่ก็สิปนๆไปหลายภาษาภาษากลางในภาคอื่นแน่สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย